จิตที่กำลังฟุ้งอยู่ด้วย อกุศลธรรม คิดไปในเรื่องกามารมณ์คิดไปในเรื่องพยาบาทคิดไปในเรื่องเกลียดชังวุ่นวายโศกเศร้า อะไรอาวรณ์อะไรอยู่เนี่ย ถ้าคืนกลับมาสู่ลมหายใจ ทำให้มันเป็นเป็น สิ่งเหล่านั้นอันตรธานไปเหมือนฝุ่นถูกฝนในหน้าแล้ง ท่านจึงบอกว่ามหาอากาละเมโคฐานะโสอันตรธาเพติบูปะสเมติ ฝนใหญ่ในสมัยมิใช่การตกลงมายังฝุ่นธุลีละอองนั้น ให้สงบอันตรธานไปชั้นใด อานาปานสติที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วย่อมสงบ ประณีต เป็นที่อยู่แห่งความผาสุกแห่งจิตใจสบายสบายถ้าผู้ใดมีสติอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกให้สม่ำเสมอจนมันติดกันเป็นไดชาติ ทำง่ายๆแต่เราไปคิดเรื่องให้มันยาก จะทำให้มันยากให้มันบรรลุเร็วๆแต่อานาปานสตินี้ถ้าทำไปทำไปมันจะไม่รู้จักอยากจะบรรลุธรรมอะไรนะ มันจะพอใจไปเรื่อยใครจะเป็นพระอรหันต์หมดทั้งโลกเหาะไปเป็นฝูง ก็ไม่อิจฉาดีใจสาธุการความดีความงามบุญญาบารมีของท่าน แต่ตนเองก็ไม่ได้น้อยใจพอใจที่จะทำไปอย่างนี้เพราะมันจะค่อยเย็นไป เย็นไป ถ้าทำเป็นประจำจนติดจะรู้สึกเย็นเย็น เย็นในคอบางคนจะเย็นอยู่ในคอ บางคนจะเย็นอยู่ในจมูกถ้านั่งนานๆละเอียดเข้าจะเย็นขึ้นไปในดั้งจมูกเข้าไปในเส้นประสาทเข้าไปในสมองเย็นอเสจนะโก เย็นชื่นใจเหมือนได้อาบน้ำแต่ไม่มีใครอาบให้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นความคิดอันไม่ดีไม่งามจะอันตรธาน ทีนี้ท่านจึงมีอีกคำหนึ่งว่า ถ้าเธอทั้งหลาย จักพึงหวังว่า กายของเรานี้จะไม่ลำบาก คือถ้าทำถูกแล้วกายที่เคยเจ็บเคยปวดตามแข้งตามขาตามหลังตามเอวความ กดดันขัดแย้ง มันจะคลายตัวของมัน มันจะเกิดความรู้สึกว่า ไม่เจ็บไม่ปวดอะไร เพราะกายนี้จะระงับลง มันจะส่งให้เกิดปาโมทย์บันเทิงใจส่งให้เกิดความปราบปลื้มเอิบอิ่ม ในการกระทำนั้น เมื่ออารมณ์เอิบอิ่มในใจพอใจขึ้น กายนี้ก็สงบ คือปวดเจ็บปวดนี่หายไป เมื่อกายสงบใจก็เกิดสุข ปัสสัทธิส่งให้เกิดสุข เมื่อจิตใจเป็นสุขส่งต่อให้เกิดสมาธิ